สวัสดีครับคุณโอวันนี้หน้าตาสดใสเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่มาทำอะไรนะเสริมดวงเสริมบารมีกับพ่อเอกเนาะเป็นไงเป็นไง
เสริมดวงค่ะ ก็ มีแต่คนทักว่าหน้าตาสดใสขึ้น <laughs>
จริงจริงจริงเห็นออร่ามาตั้งแต่ประตูเลยเออตั้งแต่ดีเนาะแบบนี้ทำแล้วสบายใจเนาะ
ค่ะแล้วก็วันนี้คิดถึงพ่อเอกอยากมา
อ๋อ คุณโออยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่ที่หินกองค่ะ
โอ้อยู่ใกล้เนาะ
ใช่ค่ะอยู่
คิดถึงมาปุ๊บมาปั๊บเลย
ใช่คิดถึงก็มาได้เลย
โอ้ ชวนเพื่อนๆหน่อยชวนเพื่อนๆหน่อย
ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดก็โอโอก็จะมาอีกจะมา อ่าที่ ที่นี่ขุนช้างเนาะจะจัดอ่าเขาเรียกอะไรนะพิธีเหรอ
ครับ
ใช่ไหมคะ
เออ วิธีบางผ่านพุ่ม
ค่ะก็จะมาแล้วก็ ทำขนมมา
อ๋อ
อ่าทำขนมมาแจกทุกคนด้วยเอามาให้ทุกคนที่มาช่วยงานมาร่วมงานพ่อเอกอืม
ครับผม วันนั้นอย่าลืมมากินขนมกันนะเพื่อนๆนะครับคุณโอทำขนมมา
ใช่
เป็นโรงทานเนาะ
ค่ะ
โรงทาน อ่า ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปทำปกหน่อยนิดนึงอ่านิดนึง
ถ่ายให้โอสวยๆนะ
นี่ อ้าว
ปกติไม่ให้คนอื่นถ่ายเพราะว่าคนอื่นถ่ายไม่สวย
เหรอ เดี๋ยวก่อนดูเลยหนึ่งสอง เดี๋ยวก่อนนะ
สวยไหม
สวยอ้าวนี่สวย เออนี่สวยเลย ขอบคุณครับขออนุญาตลงไลฟ์นะลงลงลงโพสต์ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว